เจอคนไทยอีกแล้วอ่ะไปทางไหนก็เจอแต่คนไทยเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ยเจอตลอดเลยเนี่ย
นี่ไม่มีตัวเองไปทางรถเช็คอินนั่นนะ มาเราถ่ายให้แล้วตัวเองไปเช็คอิน
สถานีหนอโบะเหรอตัวเอง
เนาะ เห็นเราไปเนี่ย
เออ
โอ้ กระจกใส่กระจกให้กันนะเนี่ยกระจกไอ้ ไอ้รถไฟฟ้า
Nørrebro Strandby.
สะท้อนใส่ค่อยนี่ล่ะ
เออ
เออแล้วมันก็เห็นช่องเดียวน่ะ โอ้ยมันเห็นสอง double เลยว่ะ ทั้งข้างหลังเขาก็เห็น สุดยอดเลยโอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย ทำไมเราเหมือนนั่งรถส่วนตัวเราเลยอ่ะ
วันนี้ วันนี้เรานั่งรถส่วนตัวเนาะ สุดยอด
นี่
เออเอ้า
อะ
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอคนไทยอีกแล้วเนี่ย
อันเนี้ยทำไมเนี่ยมันเจอบ่อยจังผู้หญิงคนเนี้ย
เออคุณจะไปไหนอะวันเนี้ย
เอาไปนี่แหละไปอะไรนะโคเปนฮาเกน
เอาหัวมังกรบอก
หัวมังกร
ไปทำอะไรที่หัวมังกร
เออไป
ส่งตังค์หรือไง
ส่งตังค์ส่ง
อุ้ยส่งตังค์ให้ญาติพี่น้องดิ
จ้าให้หลานสาว
เอ้ยส่งมาส่งไว้บ่กี่ล้าน
เออ เออ เออ
Hold afstand til
ประมาณ
เออนั่นแหละ
dørene.
4-5,000 บาท
บ้านเออโอเคก็เออเขายัง
Stand clear of the doors, please.
ค่ะ
ชั่วนั่นแหละเขาก็ดีใจแหละเนาะโอเคจ้า
เออ
ไปตรงไหนเจอตรงนั้นแหละอย่างคนนี้เนี่ยโอ้ย
เออเออผู้หญิงคนนี้เจอตลอดเลย อืม
เด้อนี่นี่นี่
อืมนี่ค่ะนี่
ป๊าดวันนี้คือ double นั่นเลยนะ
รถไฟใต้ดินใช่ไหมตัวเอง
รถไฟใต้ดินตัวเองรถไฟฟ้า
โอ้
จากหนองคูไปหัวมังกรมาจ้าสบาย
รถไฟฟ้า เออ เออ
At the moment, no train service between Forum Lergravsparken and Forum Sundby on the M1 and 2 line. This is due to a power cable.
Axel Nielsen Have.
โอ้ กระจกใส่กระจกด้วยกันนะนี่กระจกในรถไฟฟ้า มันสะท้อนใส่ค่อยได้ล่ะ
เออ
เออ แล้วมันก็เห็นช่องดีเนี่ยนะ โอ้ยมันเห็นสอง double เลยว่ะเห็นทั้งข้างหลังแล้วก็เห็นทั้งข้างหน้า <laughs> สุดยอดเลยโอ้ยตายละเออ
เฮ้ย ทำไมเราเหมือนนั่งรถส่วนตัวเราเลยอ่ะ
เออวันนี้เขาให้เรานั่งรถส่วนตัวเนาะ สุดยอด
อืม เนี่ย
เออเอ้า เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอคนไทยอีกแล้วเนี่ย
อันเนี้ยทำไมเนี่ยมาเจอบ่อยจังผู้หญิงคนเนี้ย
เออคุณจะไปไหนอะวันเนี้ย
เอาไปนี่แหละไปอะไรนะโคเปนฮาเกน
เอาหัวมังกรบอก
หัวมังกร
เด้อนี่นี่นี่ ป๊าดวันนี้คือ double นั่นนี่นี่
รถไฟใต้ดินใช่ไหม
รถไฟใต้ดินเจออีกรถไฟฟ้าจากหนองคูไปหัวมังกรว่ะจ้าบ๊ายบาย
เออ